كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอแสดงความคารวะท่านประธานจัดงานท่านประธานในพิธี ท่านอิหม่ามท่านคณะกรรมการมัสยิด คณะกรรมการจัดงานวันรวมน้ำใจให้มัสยิด อันซอรุสซุนนะห์ที่รักและเคารพทุกท่าน รวมถึงพี่น้องที่ได้ให้เกียรติอยู่ร่วมรับฟังการบรรยายให้ความรู้ นะครับซึ่งการจัดงานในวันนี้เป็นการจัดงานในวันที่2นะครับโดยกำหนดการแล้วนะครับตามที่ผม ได้รับทราบจากการประชาสัมพันธ์หรือจากโปสเตอร์นะครับก็ ผมจะเป็นวิทยากรสุดท้ายนะครับของรายการบรรยายให้ความรู้ในค่ำคืนนี้ โดยกำหนดการก็คือตั้งแต่เวลา 21:30 น. 3 ทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเกือบจะ 22 นาฬิกาแล้ว ก็เวลามันก็เหลือน้อย ก็เลยอยากจะให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้เกิดเป็นสาระประโยชน์กับพี่น้องให้ได้มากที่สุด ผมเองไม่ค่อยได้มีโอกาสนะครับเดินทางมาบรรยายให้ความรู้กับพี่น้องที่อยู่ทางจังหวัดภาคใต้ นะครับหลายปีแล้ว 5-6 ปีแล้วนะครับที่ไม่ค่อยได้รับงานเลยเนื่องจากผมเองมีภารกิจ นะครับที่อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ภาคกลางส่วนกลางนะครับเยอะพอสมควร นะครับผมเป็นผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนนะครับ แล้วก็มี รายการการบรรยายให้ความรู้ในพื้นที่นะครับ วันหนึ่งอย่างน้อยเลยนะครับ1สถานที่ แต่ว่าโดยปกติส่วนใหญ่ก็วันละ2ที่ถึงแม้จะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีการบรรยายให้ความรู้ นะครับเมื่อเดือน กุมภาเดือนมกราผมมีเวลาหยุดเพียงแค่ทั้งเดือนนะครับเพียงแค่2วัน ฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะตอบรับคำเชื้อเชิญของพี่น้อง แต่วันนี้นะครับด้วยความเคารพเป็นการส่วนตัวนะครับที่ผมมีกับบังฮัตต้า นะครับ ก็ ด้วยความยินดีด้วยความเต็มใจนะครับเดินทางมาร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ผมเองตั้งใจอยากจะขึ้นสนทนาร่วมกับวิทยากรทั้งสองท่าน นะครับอาจารย์ฟาวซันอาจารย์อับดุลกอเดรแต่ว่า ก็เคารพในการตัดสินใจแล้วก็โปรแกรมที่ทางคณะกรรมการฝ่ายวิชาการเขากำหนดเอาไว้ให้ นะครับเพราะว่าหัวข้อเขาแบ่งไว้2หัวข้อนะครับประเด็นที่ผมจะคุยกับพี่น้องในค่ำคืนนี้ก็คือ มหัศจรรย์อัลกุรอาน แต่ว่าคงจะไม่แตะเรื่องนี้มากเท่าไหร่เพราะว่า ลิกุลลิมะกอมินมะกอล ในแต่ละวาระแต่ละโอกาสนะครับมันก็มีเนื้อหาที่สมควรที่จะพูด สมควรที่จะสื่อสาร เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องที่ได้เสียสละนะครับนั่งฟังอยู่ใน สถานที่แห่งนี้ อยากจะคุยให้เป็นประโยชน์กับการจัดงาน นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือเพื่อหารายได้เป็นค่าใช้จ่าย ในการต่อเติมอาคารมัสยิด ซึ่งถือเป็นศาสนสถาน เป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่เป็นความรับผิดชอบร่วมของพวกเราที่จะต้องช่วยกันทำนุบำรุง นะครับอาคารมัสยิดหลังนี้ เพราะเราคือผู้ใช้บริการ นะครับเราอย่ายกความรับผิดชอบหรือปัดความรับผิดชอบให้เป็นของคนหนึ่งคนใดหรือกลุ่มบุคคลหนึ่งกลุ่มบุคคลใด เพราะหน้าที่การรับผิดชอบต่อศาสนสถานซึ่งถือเป็นหน้าเป็นตาของชุมชน และเป็นการสะท้อนถึงพัฒนาการของชุมชนด้วยนะครับว่ามัสยิดเนี่ยนอกจากเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจแล้วนะครับยังเป็นศูนย์กลาง ในการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนด้วย ฉะนั้นก็อยากจะให้การพูดคุยในวันนี้นะครับมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็ จะเขาเรียกว่าขาย ไอเดียหรือจุดคิดหรือแนวคิดอะไรให้พี่น้องได้เห็น นะครับว่าเราสามารถที่จะช่วยกัน นะครับทำนุบำรุงมัสยิดหลังนี้อาจจะไม่ต้องจัดงานด้วยก็ได้ นะครับ วัลลอฮุตะอาลาอาลัม พี่น้องครับเมื่อสักครู่ผมนั่งฟังไปพร้อมๆกับท่านพี่น้องนะว่า สถานการณ์ <coughs> ที่กำลังน่าห่วงอยู่ในขณะนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นวิกฤต นะครับ องค์กรอนามัยโลกเขาประกาศให้เป็น <coughs> วาระสำคัญของโลก นะครับ ก็เป็นความรับผิดชอบของพวกเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันมัสยิด นะครับก็สมควรที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะแก้ปัญหาที่มันไม่ใช่วิกฤตและขณะนี้นะครับสังคมทุกภาคส่วนเขาเรียกว่าอุกฤษ อุกฤษนี่มันฉกรรจ์กว่าคำว่าวิกฤต เพราะมันน่าห่วงตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ ค้นคว้าวัคซีนที่จะมารักษาหรือว่ามาเขาเรียกว่ามา ระงับนะครับการระบาดของโรค ไวรัสปอดอักเสบหรือโควิดสายพันธุ์ 19 ได้ โควิดก็คือโคโรนาไวรัส นะครับ disease นี่ก็คือโรคการอักเสบที่เกิดขึ้นกับปอดเนื่องจากการติดไวรัส ซึ่งจริงๆแล้วไวรัสโคโรนานะครับมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อประมาณสัก 10-20 ปีก่อน นะครับเพียงแต่ว่ามันมีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาแล้วมาเกิดระบาดรุนแรงในปี 2019 ก็เลยเรียกนะครับสายพันธุ์ไวรัสโควิดเป็น 19 นะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าในประเทศซาอุดิอาระเบียเองก็เคยเกิดโคโรนามาก่อนแต่ครั้งนั้นนะครับเป็นเพียงแค่ไข้หวัดเหมือนกับไข้หวัดสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B อะไรเหมือนที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับก็รักษาแล้วก็เขาเรียกว่ารับมือในสถานการณ์นั้นทันต่อมาก็มีไข้หวัดเมอร์สแล้วก็ไข้หวัดซาเหมือนกับบ้านเราที่เกิดแค่เรียกอะไร ไข้หวัดนกนะครับโรคฉี่หนูอะไรที่ ในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ ฉะนั้น เมื่อสักครู่ที่วิทยากรทั้งสองท่านได้แนะนำกับพี่น้องเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้หรือปรับใช้ได้กับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเราน้อมนำเอาสิ่งที่เป็นสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ด้วยแล้วนะครับ สิ่งที่จะเป็น ผลประโยชน์นะครับโดยตรงเลยก็คือจะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติ นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนนะทางกายภาพนะครับที่วิทยากรได้แนะนำไปเรื่องของสุขภาวะมุสลิม นะครับตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนนะครับมีหลักสุขภาวะมุสลิมหลายข้อที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำให้เราปฏิบัตินะครับทั้งในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ในหมวดหรือในบริบทของเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจประจำวันนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับกับพวกเรา หรือแม้กระทั่งนะครับสิ่งที่จะเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเรานั่นก็คือเรื่องการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็ มีนะครับวิทยากรทั้งสองท่านก็ได้หยิบยกตัวอย่างไปบ้างแล้ว มันมีดุอา อยู่บทหนึ่งนะครับที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะวัลลอฮุตะอาลาอาลัมอยู่ในสุนันของท่านอิหม่ามอัตติรมิซีเราะห์มะตุลลอฮุอะลัยฮิวะอะลัยนา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้มีดุอามีโอกาสอ่านดุอาบทนี้ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอาฟานี มิมมับตะลากะบิฮิ แปลว่าอะไรครับแปลว่า ขอถวายบริสุทธิ์ที่คุณสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ให้ฉัน ได้ปลอดภัยไม่ต้องพบเจอโรคภัยไข้เจ็บหรือความลำบากเดือดร้อนหรือมุซีบะห์อะไรก็แล้วแต่เหมือนกับที่ท่านพวกเขากำลังโดนกันอยู่นะ วันนี้อัลลอฮ์ให้เรานะครับ แถวบ้านผมนี่นะครับโคโรนามาถึงมินบุรีแล้วผมอยู่น้องจอก คนที่เสียชีวิตรายแรกของเมืองไทยเท่าที่ผมทราบข่าวติดตามจากที่เขาส่งกันเนี่ยนะครับ เป็นพนักงานขายของอยู่ที่ห้างแฟชั่น นะครับเส้นถนนเส้นรามอินทรานะครับใกล้ๆโรงพยาบาลนพรัตน์เขาก็เลยเข้าส่งตัวเข้าที่นพรัตน์แล้วก็ พอตรวจค้นพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อเขาก็เลยส่งไปบำราศนราดูรที่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ไปเสียชีวิตที่นั่น ตอนนี้ไข้เนี่ยมันมาจะถึงน้องจอกบ้านผมอยู่แล้ว นะครับแล้วเราก็อ่านข่าวนะประเทศนั้นเสียชีวิตเท่านี้ประเทศนี้ติดเชื้อเท่านั้น นะครับล่าสุดนี่ที่นครศรีธรรมราชได้ข่าวแล้วใช่ไหมที่ท่าศาลา เราอ่านดุอาสิครับอัลลอฮ์ให้เราโชคดีอัลลอฮ์ยังปกป้องอัลลอฮ์ยังดูแลเราอยู่อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอาฟานีมิมมัตตะลากะบิฮิ วะฟัดดะละนีอะลากะซีริมมิมมันคอละกะตัฟฎีลา อัลลอฮ์ให้เรา เหนือกว่าคนอื่นอีกเยอะเลยเหมือนที่วิทยากรได้นำเรียนกับพี่น้อง นบีบอกว่าถ้าเราอ่านดุอาบทนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงปกป้องเราไม่ให้โดนเหมือนกับที่เขาโดน วันนี้คนอื่นก็โดนกันนะครับสถิติยอดผู้ ติดเชื้อเนี่ยจะครบ 100,000 คนอยู่แล้วนะครับทั่วโลก นะครับคนที่เสียชีวิต ก็หลายพันคนแล้ว นะครับหลายๆประเทศรวมกัน เรายังอยู่ในรายชื่อของคนที่อัลลอฮ์ยังปกป้อง ยังให้ไม่ต้องไปติดเชื้อติดโรคอะไรกับเขาเนี่ย นะครับขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็ จะปฏิบัติดีกับเรา เราคิดยังไงกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะปฏิบัติกับเราอย่างนั้น ถ้าเราคิดอคติกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็ไม่ปฏิบัติดีกับเราฉะนั้นเราต้องฝากความหวังของเราและของพี่น้องของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงช่วยดูแลช่วยปกป้อง งานของมัสยิดวันนี้นะครับที่ผมตั้งใจจะคุยก็คืออยากจะคุยให้พี่น้องมีลักษณะนิสัยสองอย่างก็คือ อย่าเป็นคนขี้เหนียว อย่าขี้เหนียว วันนี้มัสยิดลงทุนจัดงานนะครับ ลงทุนทำอะไรน้ำชา มีขนมปัง มีปาท่องโก๋มีข้าวเหนียวสังขยามีอะไรตั้งหลายอย่างที่บริการฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับอิหม่าม นะครับบริการฟรีเลี้ยง นะครับเพื่อเป็นการแสดงน้ำใจของคณะกรรมการจัดงานว่าพี่น้องที่เดินทางให้เกียรติมาร่วมงานและมาร่วมบริจาคครั้งนี้คณะกรรมการมัสยิดขอต้อนรับด้วยความยินดีแล้วก็นะครับต้อนรับขับสู้พี่น้องอย่างมีอัธยาศัยนะครับเลี้ยงน้ำชาการกุศล ในเวลาเดียวกันเราก็มีอาหารการกุศลจำหน่ายด้วยราคาที่ย่อมเยาฉะนั้นก็เลยอยากให้พี่น้องเนี่ยมางานมัสยิดทั้งที่มัสยิดอันซอริสุนนะห์อย่าขี้เหนียววันนี้ เพราะลักษณะนิสัยของการขี้เหนียวไม่อยากจะควักบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ลักษณะนิสัยที่ดีของคนที่เป็นมุสลิม อินนามายะอมุรุมะซาญิดัลลอฮิมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร วะอะกามัสศอลาตะวะอาตัซซะกาตะวะลัมยัคชะอิลลัลลอฮ์ อันคุณสมบัติของบุคคลซึ่งที่คู่ควรจะรับภารกิจในการช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาทำนุบำรุงมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่าเราขอสงวนเอาไว้ให้คนเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น ใครครับคือบุคคลซึ่งที่ได้รับเกียรติพิเศษ อินนามาอะดาตุฮัสรินแปลว่าสงวนเอาไว้ อัลลอฮ์ไม่ได้มอบหน้าที่ภารกิจนี้ให้ใครพร่ำเพรื่อนะครับอัลลอฮ์สงวนหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้เป็นหน้าที่ของคนที่อามานะบิลละห์คนคนนั้นเป็นผู้ที่ศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก้มดูตัวเรานะครับเราเป็นผู้ศรัทธาหรือเปล่าถ้าใช่ เรามี หนึ่งคุณลักษณะที่เรามีสิทธิ์แล้ว นะครับวัลยามิลอาคิรเราเชื่อเรื่องวันอาคิเราะห์ชีวิตหลังความตายเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องความทรมานอะไรต่างๆนะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ในวันอาคิเราะห์หลังอาลัมบารซักผ่านมิติบารซักไปแล้วนี่เราเชื่อเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมถ้าเชื่อเราก็มีเงื่อนไขหรือคุณสมบัติข้อที่สอง วะอะกอมัสศอลาห์เราละหมาดเราใช้บริการที่มัสยิดหลังนี้ด้วย นะคนที่เปิดพัดลมคนที่เปิดไฟก็เรานี่แหละคนที่ใช้น้ำของมัสยิดก็เรานี่แหละ ใช่ไหมครับ ฉะนั้น เราเองเนี่ยเป็นคนได้รับประโยชน์โดยตรงจากมัสยิด นะครับละหมาดวะอาตัซซะกะฮ์แล้วเราก็มีศักยภาพมีฐานะ พอสมควรนะครับสามารถจ่ายซะกาตได้ที่เป็นทานภาคบังคับแล้วของที่เป็นตะบัรรุเป็นตะตอวะกิจอาสาที่ ให้บริจาคได้ตามสมัครใจแบบนี้แหละครับเขาไม่ได้บังคับขืนใจบังคับเราต้องมาถ้าไม่มาเขาเอาตำรวจไปค้นบ้านเปล่า เขาให้เรามาเนี่ยเชิญมาตามอัธยาศัยด้วยการกุศล นะครับวะลัมยักชะอิลลัลลอฮ์แล้วที่สำคัญก็คือเรายังกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเราเพียงพระองค์เดียว เราไม่ได้คิดนอกใจอัลลอฮ์เลยหรือไม่คิด ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์เรายังยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ถ้าเรามีคุณสมบัติ5ข้อนี้นั่นคือคนกลุ่มที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมอบหมายภารกิจสำคัญนี้ให้กับพวกเราฉะนั้นเราอย่าขี้เหนียวอย่าขี้เหนียวกับมัสยิดของเรา นะครับมัสยิดของเราเป็นมัสยิดที่เราสร้างช่วยกันสร้างแล้วเราก็ยกให้อัลลอฮ์ เราไม่ได้สร้างเพื่อเป็นประกาศศักดาของเรานะ ใช่ไหมฟาวซาน สร้างเพื่อเป็นเกียรติกับชาติวงศ์ตระกูลอะไรของเราหรือเปล่าแต่เราสร้างแล้วบอกสร้างแล้วยกให้อัลลอฮ์ ฉะนั้นอัลลอฮ์ก็ ตอบแทนเป็นผลบุญให้กับพวกเราแล้วใช่ไหมครับเราได้ผลบุญแล้วแล้วที่อัลลอฮ์ตอบแทนให้นะ ยิ่งใหญ่มหาศาลเราสร้างมัสยิดหลังนี่หลังนี้นี่กี่ตารางเองครับเนี่ยกว้างกี่เมตรยาวกี่เมตร นะครับแต่อัลลอฮ์สร้างให้เราเนี่ยมันบานาลิลลาฮิมัสยิดัน นะครับหรือมันบานามัสยิดันลิลลาฮิใครที่สร้างมัสยิดให้กับอัลลอฮ์ นะครับหนึ่งหลังหรือหนึ่งลูกไม่ต้องลูกใหญ่หรอกครับกะมัฟฮะซิกะตอติน เล็กเท่าขนาดนกกระทารังนกกระทา เคยเห็นนกกระทาไหมฟอซันเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงนกอะไร ฮะ รู้จักนกกระทาใช่ไหมมีขายไหม3 ตัว 100ตัวแค่ไหน3 ตัว 100นะ เล็กกว่ากำปั้นเรานี่ ใช่ไหมครับที่ทอดขายอยู่นะ3 ตัว 100นะตัวมันนะเล็กกว่ากำปั้นเล็กกว่ามือเรานี่อีก ใช่ไหมครับนั่นนะถ้าเราสร้างบ้านนะครับใช้พื้นที่อาณาบริเวณเล็กนิดเดียวหลังเล็กเดียวเท่ากับรังนกกระทาบานัลลอฮุละฮูบัยตันฟิลญันนะห์แต่อัลลอฮ์จะสร้างให้เนี่ย มันคือบ้านหลังใหญ่ๆมันคือปราสาทมันคือคฤหาสน์ในสวรรค์เพื่อเป็นการตอบแทนและสมนาคุณให้กับเราฉะนั้นเราเนี่ยได้เปรียบแล้วนะ ได้เปรียบอัลลอฮ์แล้วเนี่ยยังจะขี้เหนียวอีกไหมครับ สร้างบ้านให้อัลลอฮ์มัสยิดของอัลลอฮ์ เล็กเท่ารังนกกระทาแต่อัลลอฮ์สร้างให้เท่ากับปราสาทเท่ากับคฤหาสน์ เรายังจะเสียดายต่อไปไหมครับไม่คุ้มเลยไม่ใช่ไม่คุ้มนะครับเกินคุ้มเหลือคุ้ม ฉะนั้นเราจะเสียดายทำไมวันนี้นะถ้าหลังจากนี้เขาอาจจะไม่จัดงานแล้วก็ได้สมมติถ้าวันนี้เขาได้1 ล้านบาทขึ้นมาทำไงครับเขาทำอาคารมัสยิดที่ยังต่อเติมไม่แล้วเสร็จเขาเสร็จโครงการไปแล้วแล้วเราจะไปต่อเติมตรงไหนอีกแล้วอิหมัมกรรมการเขาไม่ต่อเติมแล้ว ใช่ไหมครับตอนนี้เขามีโครงการอยู่เราก็เข้าไปมีส่วนร่วม นะเราต้องช่วยเหลือสร้างช่วยกันทำนุบำรุงช่วยกันต่อเติมตามศักยภาพตามความสามารถของพวกเรางั้นอย่าขี้เหนียวนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาอยู่เสมออัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลอาจซิวัลกะซาลิวะอาอูซุบิกะมินัลจุบนีวัลบุค โอ้อัลลอฮ์บ่าวขอกับพระองค์เยอะๆเลยขออย่าให้บ่าวเป็นคนเอาตัวสุดท้ายเลย วะอูซุบิกะมินัลจุบนีวัลบุค ขอกับอัลลอฮ์อย่าให้บ่าวเป็นคนขี้ขลาดตาขาว จะจ่ายสตังค์หน่อยกลัวสตังค์หมด กลัวจน นะกลัวจน พี่น้องฟังที่อาจารย์อับดุลกอริดเล่าให้พี่น้องฟังไหมครับ จนกระทั่งเสื้อผ้าต้องสลับกันใส่ บ้านเราไม่มีนะครับนะบ้านเราเช้ามาบ่นไม่มีอะไรกินลองไปเปิดตู้เย็นสิครับ เนื้อร่วงใส่ขา อัดไว้แน่นเลยในตู้ใช่ไหมครับไก่ร่วง กุ้งร่วงปลาหมึกร่วงเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะกินอะไรแต่พี่น้องของเราผมเคยเจอในคลิปวิดีโอ พี่น้องชาวซีเรียนะครับรัฐบาลซาอุดิอาระเบียนะเขาส่งฮัมละเป็นกอฟิละเป็น รถ ตู้คอนเทนเนอร์เยอะใหญ่ๆนะบรรจุแป้งสาลีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับส่งไปช่วงก่อนเดือนรอมฎอน นะครับไปเป็นหลายสิบคันเลยนะครับก็ไปตั้งครัว นะครับแล้วก็มีอะไรอบขนมปัง เขาก็ว่าทำของเขาเยอะแล้วนะครับส่งแป้งสาลีไปไม่รู้เป็นร้อยๆตันเป็นพันๆตันนะครับเพื่อไปเลี้ยงพวกผู้อพยพชาวซีเรีย ทำไปทำมาในแต่ละวันนะก็คิดว่ามันน่าจะพอแต่มันไม่พอ ภาพที่เห็นก็คือนะครับสำนักข่าวเนี่ยเขาไปเก็บเป็นคลิปมา พี่น้องเคยเห็นใช่ไหมฟาวซานจำได้นะ ร้านขนมปังนะเขาจะมีเป็นกระบะไม้อัด นะเป็นไม้อัดเนี่ยแล้วก็ทำขอบเอาไว้พออบขนมปังเสร็จเขาก็ขนมปังมาเรียงเป็นแถวอยู่ในกระบะไม้อัดเนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหมครับเขาก็ยกกระบะไม้อัดเนี่ยไปแจก เข้าแถวเป็นแถวเลยคนแก่คนเฒ่าลูกเล็กเด็กแดงมาแจกมารับคนละชิ้นสองชิ้นอะไรก็แล้วแต่หมดแล้วแต่ว่าเด็กมันยังไม่อิ่ม เด็กมันยังไม่อิ่ม ทำยังไงครับเขาก็ไอ้คนแจกก็พอแจกหมดแล้วเขาก็เอากระบะไม้อัดเนี่ยนะไปพิงไว้ข้างรถข้างตู้ที่เขาแจกเนี่ยนะครับ ภาพเด็กก็คือเด็กเนี่ยนะครับมันไปช่วยกันเอาไม้อัดนะกระบะไม้อัดเนี่ยกระแทกกับพื้นเขย่ากับพื้นแรงๆ ให้เศษขนมปังเนี่ย มันไหลลงมาที่ข้างล่างแล้วมันก็เอานิ้วจุ่มน้ำลายเนี่ยแตะขนมปังดูดกินกัน เราเคยมีไหมครับสภาพแบบเนี้ย นี่คือของจริง เขาไม่มีอะไรจะกิน นะครับเศษขนมปังที่มันร่วงมารวมกันอยู่ที่อะไรที่ข้างล่างที่กระบะไม้อัดเนี่ยเอานิ้วจุ่มน้ำลายให้เปียกแล้วก็ไปจิ้มคนนั้นก็จิ้มคนนี้ก็จิ้ม นั่นคือความอดอยากของพวกเขา เรามาวันนี้นะครับเนี่ย เราต้องโกกี่ชิ้นแล้วกินฟรีนะกินฟรีด้วย สุเราเก็บตังค์มัสยิดเก็บตังค์เราไหมครับไม่ได้เก็บเลย ฉะนั้นยิ่งเราเป็นสัปบุรุษของมัสยิด ยิ่งต้องสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์อันล้นพ้นอันหาที่เปรียบมิได้ที่เรามีมัสยิดของเราเป็นหลักเป็นแหล่ง พี่น้องครับตอนนี้นะเขาไม่ให้ปลูกมัสยิดนะหลายๆพื้นที่เขาประท้วงเขาคัดค้านกันแต่เรานี่มีมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้จะเป็นหลังไม้ก็ตามแต่เราสามารถปฏิบัติศาสนกิจนะครับได้อย่างครบถ้วนและอย่างสมเกียรติ นั้นจึงช่วยกันรักษามัสยิดหลังนี้นะครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาขอความคุ้มครองอย่าให้เราเป็นอะไรครับเป็นคนที่ขี้เหนียว วันนี้เราอย่าเป็นคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ชอบนะ วันนี้ลิลละห์ การที่เรา นะครับ เรามีจิตศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยิ่งถ้าเรามั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่าไหร่ อัลลอฮฺจะยิ่งให้เราเห็นผลตอบแทน เป็นรูปธรรมนะครับที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมนั่งฟังพร้อมกับพี่น้องที่อาจารย์ ฟาวซันได้เล่าเรื่องของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีรับสั่งกับอุมมิมูซา ว่าเอาไฮนาอิลาอุมมิมูซา อัลลอฮ์สั่งกับแม่ของมูซาซึ่งสถานการณ์ขณะนั้นนี่วิกฤตที่สุดแล้ว ทหารของฟิรอูนเนี่ยรุกคืบมาแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับบ้านไหนมีเสียงเด็กร้องเนี่ยมันพังประตูบ้านเข้าไปเลยนะครับถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยมาไปตัดคอเดี๋ยวนั้น ใช่ไหมครับแต่เป็นเด็กผู้หญิงมันปล่อยไว้ก่อนเพราะมันกลัวว่าถ้าอย่างคนไทยเราเชื่อใช่ไหมจะมีเด็กที่อะไรเด็กที่มีบุญญาธิการขึ้นมา แต่เราไม่ใช่นะแต่ว่าฟิรอูนเนี่ยมันเชื่อว่าเดี๋ยวเด็กที่มีบุญญาธิการเนี่ยวันหนึ่งโตขึ้นมาแล้วก็จะมาโค่นล้มราชบัลลังก์มันก็พยายามทำทุกวิธีที่จะสกัดเด็กคนนี้ไม่ให้โตขึ้นมาก็คือฆ่า ตัดไฟเสียแต่ต้นลมสั่งฆ่าเด็กผู้ชายทุกคนเลยถ้าผืนปล่อยให้นะครับให้ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้เนี่ยวันหนึ่งมันโตขึ้นมามันจะมายึดราชบัลลังก์ของฟิรอูน สั่งฆ่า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 หมดเลย วันสองวันแรกแม่ของมูซาก็พอลูกร้องก็อนมยัดปากเงียบ ลูกร้อง แวแวมาอนมยัดปากก็เงียบ อิ่มพออิ่มเด็กเล็กนอนหลับนอนหลับนอนหลับแต่พอโตขึ้นมาได้หลายวันหน่อยเริ่มร้องเยอะแล้วแม่ของมูซาทีนี้อยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับเพราะเดี๋ยวถ้าทหารมันไม่ได้ยินเสียงลูกชายตัวเองร้องนี่มูซาร้องนี่ตัวเองจะทำยังไงนะครับกังวลที่สุดเลยแต่ด้วยความที่เธอมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺสั่งไง ว่าเอาให้นาอิลาอุมมิมูซาอันอัรฎิอี ตอนนี้ให้นมไปก่อนก็แล้วกันอันอัรฎีอีให้นมไปเรื่อยๆฟะอิซาคิฟติอะลัยฮิฟะอัลกีฮิฟิลยัม แต่ถ้าวันไหนสถานการณ์มันดูไม่เข้าท่าแล้ว เอาลูกกินนมให้อิ่มเลยแต่งตัวให้สวยเลยนะแล้วก็จับใส่ฉลอมใส่หีบใส่ตะกร้าอะไรก็ได้อัลกีฮิเธอจงปล่อยมันไหลลงไปอัลยัมยัมอันนะฮรทัดแม่น้ำนะครับปล่อยไหลไปตามน้ำเลยถ้าเป็นเราเราทำไม่ลงนะครับ เป็นเราเราทำไม่ลงอย่าว่าแต่เอาเข็มกับเข็มจิ้มก้นลูกเลยแค่เราเห็นลูกเดินเนี่ยเดินบนพื้นที่ตากแดดร้อนๆนะหรือยุงกัดสักนิดนึงเป็นเม็ดแดงๆนะเรายังเราสาจะเจ็บปวดจะทรมานแทนลูกนี่คือหัวอกของคนที่เป็นแม่ แต่พี่น้องครับคนที่ไว้ใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เชื่อมั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเชื่อและเขาทำโดยไม่กังขา ทำด้วยความเต็มใจและยินดีและเชื่อว่าสิ่งที่อัลลอฮฺรับปากเอาไว้ไม่ทำให้เธอผิดหวัง จับลูกน้อยมานะครับกินนมจนอิ่มแล้วก็พอเอาลูกใส่ตะกร้า นั่งจ้องลูก มูซา หนูรู้ไหมมะน่ะรักหนูแค่ไหน หนูรู้ไหม มะน่ะรักหนูแค่ไหนอินนี่หนูรักหนูแค่ไหนรักน้องมันแค่ไหน มะบอกกับหนูนะ วันนี้ ถึงมะจะรักหนูแค่ไหนก็แล้วแต่มะก็เชื่อว่า ความรักของมะสู้รักของอัลลอฮ์ไม่ได้ มูซาจำมะไว้นะจำคำพูดมะเอาไว้ แม่นะถึงแม้จะปกป้องลูกได้แค่ไหนก็แล้วแต่ มะเชื่อว่ามะสู้อัลลอฮ์ปกป้องหนูไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจเข็นอะไรครับ เข็นอะไรนะ ตะกร้าใช่ไหม ตะกร้าลงลอยน้ำไปเลย นี่คือคนที่เขาเชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮ์สัญญายังไงอินนารอดูฮุอิลัยกิวะญาอิลูฮุมินัลมุรสลีนแล้วสักวันหนึ่งเถอะเรานี่แหละ จะอำนวยความสะดวกให้มูซานะกลับมาสู่อ้อมกอดอ้อมอกของเธอได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเหนือไปกว่านั้นเราจะให้มูซาเป็นมุรสลีนเป็นศาสนทูตของเราเลย แม่ไม่เอาหรอครับเอาสิครับเลยตัดสินใจยอมเชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเธอมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งในที่สุดนะครับ มเหสีของฟิรอูนนะครับหลังจากที่ให้แม่นมในพระราชวังช่วยกันประคับประหงมป้อนนมแล้วมูซาไม่กินของใครสักคนหนึ่งจนกระทั่งในที่สุดบอกว่ามีคนไปบอกทหารคนหนึ่งบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถที่จะให้นมกับเด็กคนนี้ได้ มเหสีให้ไปตามมาเลยปรากฏว่าเป็นใครเป็นแม่ของนบีมูซาตามแม่ของนบีมูซาไม่ต้องหลบต้องซ่อนอีกต่อไปเอาไปให้นมลูกที่ในพระราชวัง ให้ไปให้มานะครับก็บอกกับมเหสีว่าบ้านอยู่ไกลไม่ไหวไปไหวมาเที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันทุกวันไม่ไหวขอเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมมเหสีบอกเอาไปเลยเอาไปเลี้ยงที่บ้านพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสัญญากับเรา สัญญากับอุมมิมูซาและอัลลอฮ์ให้ครบหมดเลยเยอะด้วย แล้ววันนี้ถ้าเราจะให้มัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วครับ จะบริจาค เราอย่าลังเลอย่ากังวล บริจาคไปแล้วอาจารย์บอกให้บริจาคถ้าบริจาคไปแล้วแล้วก็มันไม่มีริสกีใหม่มาทดแทนล่ะแล้วยิ่งตอนนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยสู่จะดีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับจะควักให้อะไรเยอะๆเดี๋ยว ถ้ามันค้าขายไม่ได้ริสกีมันมีน้อยเราจะลำบากจะเดือดร้อนปลายเดือนหรือเปล่าพี่น้องอย่าไปกังวลถึงขนาดนั้น เรื่องของอนาคตเราทำตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกก็แล้วกัน ของที่อัลลอฮฺรับปากสัญญาของที่เป็นสบับเป็นเหตุปัจจัยเราก็ทำหน้าที่ของเราแต่เราต้องมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺจะ ให้เป็นสมนาคุณกับเราอย่างเป็นรูปธรรมอย่างจับต้องได้ด้วยไม่ใช่เพียงแค่มโนกันไปว่าได้แล้วเปล่าให้จริงๆเลย ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น กับท่านคอลีฟะห์อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุแต่ว่านักวิชาการในซีกของเราเนี่ยนะครับบางท่านวิจารณ์ว่าเรื่องนี้เป็น อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรือขาดความน่าเชื่อถืออยู่บ้างแต่พวกชีอะห์เนี่ยเขาจะเอาเรื่องนี้นะครับไปเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะใหญ่โตเลย แต่ว่าเนื้อหาใจความนะมันดีนะครับมันดีเอามาเล่าให้กับพี่น้องเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับก็แล้วกัน ครั้งหนึ่ง ท่านคอลีฟะห์อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ นะครับซึ่งท่านเป็นบุตรเขยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่งงานอยู่กินกับท่านหญิงฟาติมะห์บุตรีคนเล็กของท่านรอซูลไปได้กับอีจูนะที่นี่เรียกจูไหม ผู้หญิงเรียกจูป่ะ นะ บ้านผมถ้าคนเล็กก็เรียกไอจูผู้ชายไอจูถ้าผู้หญิงก็อีจู นะไปได้กับลูกสาวคนเล็กท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ โดยพื้นฐานครอบครัวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดูท่านหญิง